สิสีอ้าวทายเหรออืมสนใจเหรอให้แกยืนดูนานแล้วก็สนใจนะแต่คือเราไม่มีความรู้เรื่องแบบพลังงานสะอาดอะไรอย่างนี้เลยนะอแต่เรื่องถ่าย,ยานี้แล้วพอทำได้อยู่นะอืมงั่นก็ดีเลยพอดีเราถ่ายทำหนังเกี่ยวกับประมาณนี้แหละแกสนใจจะมาอยู่ทีมเราปะอืมอืมงั้นก็ดีเลยอย่างนี้เรามีประชุมที่ห้องสตูดิโออ แกมาได้ปะได้โอเคงั้นก็เจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคงั้นพรุ่งนี้เราว่าเราเี๋ยกกองไปถ่ายที่เขื่อนิรีลินทรน,นะแบบนี้ทุกคนโอเคปะอืม,อมแล้วทำไมต้องเขื่อนศรีลินทรอ์อะไกลก็ไกลร้อนก็ร้อนถ่ายอยู่นี่ไม่ได้หรอ อืมก็ที่เขื่อนสีนทอนเขามีการใช้โซลาเซลล์จากแสงอาทิตย์ไงมันเป็นพลังงานสะอาดที่เราทำกันอยู่นี่แหละเออเข้าใจแล้วแล้วเราจะถ่ายออกมาแบบไหนอ่ะเดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพเขื่อนก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราย้ายไปถ่ายตรงนั้นกันมีใครมีชูปะเราไม่มีเทชู่ะแต่เรามีภาเช็หน้านะ ทำไมต้องผ้าเช็ดหน้าก็ผ้าเช็ดหน้ามันนำกลับมาใช้ใหม่ได้อรแล้วก็ไม่สร้างขยะเหมือนเช็ดชูดอ่ะขอบคุณนะอ้าวหนูใช่ที่มาถ่ายทำสารคดีเรื่องลงไว้ฟ้าใช่ไหมครับใช่ค<ช>่ะครับ,รบทางงันก็เชิญไปด้านนู้นเลยนะครับโอเคอเค,ค่ะโอเคครับ กองสปีดซีดดนึเทคหนแอคชั่นครับเราจะมาดูโลงไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับซึ่งได้มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำนะครับซึ่งเป็นระบบไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับณปัจจุบันและนี่ก็เป็นสถานีไฟฟ้าที่จ่ายเข้ามาเสียแล้วก็จ่ายต่อไปยังจังหวัดอุบลเพื่อให้เราได้ใช้ในจังหวัดอุบลน,นะครับ แกเห็นโซล่าสิ์นั้นปะก็เห็นนะทำไมอ่ะมันจะคอยรับแสงจากพระอาทิตย์อะแล้วแปลงมาเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราได้ใช้แต่พอพระอาทิตย์ตกมันก็จะหมดหน้าที่ของมันใช่ปะอืมใช่แล้วมั่ก็หฝฟ้ารอใต้แสงแรกอีกครั้งมันก็เหมือนคนบางคนที่ได้เจอกันบางครั้งบางคราวแต่ก็มีความสุขที่ได้เจอกันก่อนที่จะต่างไปแล้วก็ฝ้ารอกลับมาเจอกันอย่างยิ่งอีกขึ้นเหมือนเราที่ได้เจอแกที่โรงเรียนทุกเช้าเลยเนาะอืม เสร็จยังอ่เสร็จแล้วปากลับบ้านกันโอเคโอเคฟังเพลงปะอืมข้างไหนวะข้างนี้้ันนี้หรอ